ครับอันนี้คลิปนี้ก็จะมายิงง่ามทรงเวียดนามนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมายิง ฝานะครับ แนวนอนนะครับ ไม่ใช่แนวตั้งนะครับ แนวนอนเห็นไหมครับ ครับฝาแนวนอนนะครับ ยิงระยะก็ ประมาณหกเจ็ดเมตรนะครับ ก็เป้าสีน้ำเงินนะครับ เห็นเป้าไหมครับตากล้องครับ เป็นไงครับ เรียบร้อยไปหนึ่งแต้มนะครับโอ้แม่นแม่นจริงๆครับ ฝาสีชมพูนะครับที่สอง อ้าวโดนนะครับตั้งใจหน่อยครับ จริงๆนะครับ ต่อไปเป็นฝาสีเขียวนะครับ โอ้โดนนะครับ ก็ ฝาสีขาวนะครับสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ โคตรแม่นนะครับ บอกเลยว่า ง่ามตัวนี้โคตรแม่นนะครับ ยางนะครับ เป็นยาง ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับของทางร้านนะครับ ก็ ฝากไว้อีกง่ามนะครับ เป็นง่ามที่ ยิงแม่นง่ามหนึ่งนะครับ ก็วิธีเล็งนะครับ ก็ บอกแล้วนะครับ มุมนี้นะครับสามเหลี่ยมนี้นะครับ ก็ ฝากไปพิจารณาอีกง่ามหนึ่งครับ สวัสดีครับ